กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามช่องใบปอฟาร์มครับ กับช่วงเที่ยงเที่ยงของวันที่สามครับพี่น้อง มื้อนี้ไปซื้อควายมาใหม่เด้อครับพี่น้อง ได้ควายบ่หลายครับพี่น้องบ่เต็มรถปานใดครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มาซื้อควายครับ มื้อนี้มีควายแม่สาวเด้อครับพี่น้อง แม่สาว แม่ลูกแม่ลูกมีท้องครับ มีแม่สาวครับมีตัวงามงามครับพี่น้องนี่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง ฝากให้พี่น้อง รอชมด้วยครับพี่น้อง หัวตาได้ขึ้นรถครับพี่น้อง นี่ครับ แม่สาวมีตัวงามงามครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ แม่สาวมีอยู่ แม่สาวมีอยู่ สี่ตัวเด้อครับพี่น้องแม่สาวแม่ลูกมีตัวหนึ่งครับ แม่สาวมีอยู่สี่ตัวแม่ลูก โคมหนึ่งครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง หามึงเด้อครับพี่น้องมีตัวงามๆครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ยังไงก็ค่อย หามึงเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวลงรถสิแต่งตัวแต่งหยังให้มึงงามๆครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังมาขึ้นเอาอยู่ครับพี่น้อง รอขึ้นควายครับ นี่ครับ จังไดก็ฝาก พี่น้อง ติดตามเลยเด้อครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปถึงบ้านสิ เอาลงให้มึงเป็นหลายตัวเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มีให้พี่น้องได้ชมได้เพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง ขอกราบสวัสดีครับ